หยิบเลยครับหยิบเลย เอาจอดรถจอดรถหลบๆหน่อยครับเดี๋ยวรถจะไอ้นี่
เดี๋ยวรถไม่เที่ยว กินน้ำกินน้ำก่อนได้เลยหาต้องออกมาตักน้ำคนหนึ่งหม้อแล้วค่ะแล้วตักน้ำไปหม้อหนึ่ง
แล้วก็
สองชุดสองชุด ไอ้ไอ้ขอพี่แก้วแก้วไว้
เครื่องปรุงเครื่องปรุงมี
ได้ได้ได้ครับ
วันนี้นะครับทีมงานนะครับครอบครัวนะครับพ่อพยุงทองสุขแล้วก็ทีมงานตากี้โต๊ะจีน และก็แม่ครัวทีมงานทุกคนนะครับก็วันนี้ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับทำก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงในวันแรงงานนะครับให้คนแก่คนเฒ่าแล้วก็เรานะครับประกอบอาชีพโต๊ะจีนเลยคืนกำไรให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับที่มาผ่านไปผ่านมาในวันนี้นะครับวันนี้นะครับประจวบเหมาะก็คือวันแรงงานนะครับพี่น้องทุกคนนะครับที่กลับบ้านนะครับก็มาแวะนะครับรับประทานอาหารนะครับมีทั้งก๋วยเตี๋ยวมีทั้งน้ำดื่ม
ช่วยใครช่วยตักน้ำใครเอาวงตักน้ำวงสักหน่อยวงสักหน่อยนึง เนี่ยไม่มีตะเกียบได้เลยเนี่ยเนี่ยไม่มีตะเกียบได้เลย
จอดเลยจอดเลย
ใส่เลยให้เขาหยิบ
ครับผม
หยิบกินได้แป๊บๆนึง
ได้ครับได้ได้
ห้าถุงนะ แก้มาไม่ได้
เอา
เก็บไม่ต้องพวกที่กินที่นี่ถึงจะให้
ได้ ไม่ได้ เฮ้ย
ห้าพัน
ไปแล้ว
ได้เลยได้เลยจ้าได้เลยจ้า
กินได้นะครับ
น้ำแท็กซี่ทางนี้มากินน้ำตรงนี้
เชิญครับ ขายข้าวพริกแก้ว
จอดเลยจ้า จอดลงๆจ้า
ได้ได้ จะได้ไหม
แก่มาไม่ได้ อะไรเจี๊ยบ
แม่กี่ ห้าถุง
แก่สองแล้วหนูสามคน ป้าออนด้วย